สวยงามนะเนี่ยสร้างทรงเครื่องเลยนะ ทำไมเห็นก็ทรงเครื่องกษัตริย์นะ
อ๋อใช่ อ่าใช่
ของสุโขทัยของศรีสัตว์ไม่ได้ทรงเครื่องนะแต่นี่ทรงเครื่องกษัตริย์
ครับ เฮ้ยเมื่อก่อนนี่ยันย่านี่มันเจริญเนาะ
เจริญ
ตากกำแพงเพชร
เพราะว่าเป็นเมืองบริวารของสุโขทัย
เออ
สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองระนาบเดียวกัน
ครับ อืม
บริวารเดียวกันแล้วเราไปขึ้นทางโน้น ก็ขอให้ขึ้นตรงไหนหรือไม่ให้ขึ้นเลยกันเนี่ยห้าม
แล้วเจริญรุ่งเรือง
สวยงามมาก แล้วเราไป ไหว้พระสวดมนต์ในข้างบน เขาให้ขึ้นเปล่าเนาะ ยัง สงสัยอยู่ ให้ขึ้นไปไหว้ ผมก็ห้ามขึ้นหมดเลย
ผืนนี้สวยนะอาจารย์
นะ
สโลงผืนนี้สวย
เมื่อวานเนี้ย
ฮะ
ผืนเดียวกับเมื่อวาน
อ๋อผืนนี้เมื่อวานอ่ะ
มาสองผืนก็เลยนี่ต้องซ้ำ
ออกส้มๆหน่อย อันนี้ไหมแล้วนะ
ผ้าไหม นี่ก็ผ้าไหมเจ้าอีสาน โอ้เขาไม่มีที่ให้เราขึ้นเลยนะเนี่ยเขาห้ามขึ้นหมดเลย
อืม
เมื่อก่อนขึ้นได้ นี่เราก็ขึ้นไปประทักษิณไม่ได้แต่เราก็ดูโดยรอบ
โอ้อาจารย์เขาห้ามขึ้นเนี่ย
เขาห้ามขึ้น เมื่อก่อนเขาขึ้นได้นะ แต่ในนี้ห้ามขึ้น
นี่มันกว้างนะ
กว้างเยอะนะ
กว้างเยอะ
มันเป็นป่าด้วยนะ
พันไร่อ่ะ
โอ้โหทั้งพันไร่
เขาบอกพันไร่
ป่ามันสมบูรณ์ด้วยนะ
อืม เออไม่เหมือนสุโขทัยนะสุโขทัยมันนิดเดียวนะ
ฮะ
หัวนี้ใหญ่ อ๋อน้ำไหล้เออนี่น้ำไหล
โอ เฮ้ยพี่อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้เป็นบ่อเก่าครับ
โอ้
บ่อเก่า
ลาแรงเอาไปทำวัดครับ
อ๋อ
อ๋อ
หมายถึงเอาหินที่นี่ไปทำที่วัดใช่ไหม
ไปทำบุญ
อ๋อ
อ๋อเอาหินจากตรงนี้เหรอฮะ
ศิลาแรงไง
อ๋ออ๋อนี่เป็นแหล่งศิลาแรงเหรอ
เป็นบ่อศิลาแรง
อ๋อไม่ได้ขนมาจากที่อื่น
ไม่ใช่ครับที่นี่เลยครับ
บ่อศิลาแรงอ๋อบ่อศิลาแรง
อืม เนี่ยบ่อเก่าแก่
อืม โอ้บ่อเก่าแก่
ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเอายาคามาใส่ทำไม บอกว่าท่านเหนื่อยมา ถ้าขืนดื่มน้ำอย่างรวดเร็วเนี่ยท่านอาจจะจุก เป็นอันตรายได้แต่ถ้าเอายาคาใส่ไปนี่ท่านต้องเป่าด้วยดื่มด้วยเป่าด้วยดื่มด้วย ท่านก็จะหายกระหายได้โดยเร็ว เนี่ยเห็นความมีปัญญา ผู้หญิงนี่สวยอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีปัญญาด้วย เวลานี้ก็สวดมนต์ห้ามถ่ายรูป เนี่ยต้องมีปัญญา นะเขาเรียกว่ามีปัญญา นี่ พอเห็นเท่านั้นก็เกิดปฏิพัทธ์รักใคร่ ดื่มดิ่งเลยครับดื่มดิ่งกับแม่งดนี่ดิ่งเลย ก็บอกว่าอยากจะขอเธอเป็น ที่รักได้ไหม นะปิยชโนได้ไหม บอกไม่ได้ เพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ยมีเจ้าของ เอาเจ้าของเป็นใครแล้ว พ่อแม่ไงเป็นเจ้าของ ต้องรอพ่อแม่กลับมาจาก ทำนาก่อน แล้วท่านก็คุยกับท่านแน่ ท่านอยู่เลยครับ อยู่คุยเลย รอเลยไม่กลับแล้วอยู่คุย สุดท้าย พ่อแม่ของแม่งดก็เดินทางกลับมา เห็นว่าชายคนนี้ไม่ใช่ชายธรรมดาลักษณะท่าทางมันพี่อำนาจเงี้ยแข็งขันจริงจัง คนคนนี้ต้องมีบุญญาธิการแน่ก็เลยมอบ บุตรสาวของท่านแม่งุดให้เป็นภรรยา จึงเป็นที่มาของสมเด็จพุทธาจารย์โต เนี่ยรัชกาลที่หนึ่งจึงเป็นพ่อของสมเด็จพุทธาจารย์โตด้วยเหตุนี้ นะครับ แล้วก็ท่านก็อยู่กับ แม่งุดนี่เลยนะอภิรมยินดีอยู่ด้วยกันก็สั่งให้ทหาร กลับไปก่อน เพราะว่า อาแซวุนกี้เนี่ยล้อมเมืองพิษณุโลกถึง4 เดือน แต่คิดว่าคงอยู่ราวๆ7 วัน อยู่7 วันก็เชื่อมั่นว่า อาจจะมีขันได้ ท่านก็เลยให้เข็มขัดอันเป็นสัญลักษณ์ของแม่ทัพ เป็นเข็มขัดเงิน มอบให้กับแม่งุดว่า ถ้ามีบุญญาธิการได้ลูกเป็นลูกชายแล้วไซ จงนำเอาเข็มขัดเงินอันเป็นสัญลักษณ์ของแม่ทัพเนี่ยให้ลูกไว้เป็นสัญลักษณ์ก็จะได้รู้ว่า ลูกนี้เป็นลูก ของเรา นะครับ แล้วจากนั้นแม่งดก็ย้ายนิวาสถานไปอยู่พิษณุโลก นะพอไปอยู่พิษณุโลกก็ทำการค้าขายล่องเรือไป ท้องก็แก่ล่องเรือไปคลอดที่วัดไก่จ้น แต่วัดไก่จ้นก็คือพระนครศรีอยุธยาไปคลอดตรงนั้นไก่ร้องพอดีท่านก็คลอด สมเด็จโตก็เลยคลอดเขาเรียกว่าเลิกพระบิณฑบาต แล้วจากนั้นก็ไปเติบใหญ่ที่วัดชัยโย พบล่องเรือไปเรื่อยๆ หลวงพ่อโตท่านก็เลยไปสร้างพระนั่งเพราะท่านนั่งได้ที่วัดหลวงพ่อโตสร้างพระนั่งที่นั่น ท่านไปเดินเหินได้ที่วัดอินทรวิหาร กรุงเทพบางขุนพรหม เขาก็เลยสร้างพระยืนใหญ่พระท่านยืนได้ นะแต่วัดไก่จ้นน่ะนอนเพราะว่าแม่นอนคลอดอยู่ ก็เลยสัญลักษณ์ของหลวงพ่อโตแม่เกิดที่นี่นี่เอง กำแพงเพชร งั้นเรามากำแพงเพชรเนี่ยเรานึกถึงสมเด็จพุทธาจารย์โตด้วยนะครับอันนี้ย้อนกลับมาหลัง ก่อนพุทธาจารย์โตมากสมัยสุโขทัย สัญลักษณ์ลังกาวงเนี่ย แผ่ไปทั้งเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยพิษณุโลกกำแพงเพชร ทั้งหมดเลย พุทธศาสนาก็บริสุทธิ์บริบูรณ์คนก็ศรัทธา เจ้านายทั้งหลายก็สร้างวัดโดยเฉพาะรุวันเวลิดังที่กล่าวแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปต้นเหตุของรุวันเวลิที่เมืองอนุทารปุระลังกากันให้ได้นะให้เตรียมตัวไว้เลยไปกัน อาจจะใช้เวลาประมาณ7 วัน ไปที่ลังกา เพื่อไปสืบพระศาสนา ช้างล้อมนี่แหละ รุวันเวลิมีช้างล้อมกี่ตัวกี่เชือกนะครับกี่ช้าง ไม่ใช่ 362 362ปรบมือให้คุณอำนาจหน่อยครับ นี่362เห็นไหมจำได้ นั่นน่ะมีช้างล้อมอยู่362เชือกแต่ช้างเนี่ยนะก็จะเรียกอย่างนี้นะ ถ้าช้างอยู่ในป่าเขาเรียกเป็นตัว ช้างกี่ตัวเนี่ยอยู่ในป่า แต่ถ้าเอาเชือกไปคล้องเอามาเพื่อใช้งานเขาจึงเรียกเป็นเชือก แต่ถ้าเป็นช้างสำคัญเขาจะเรียกเป็นช้าง ช้างกี่ช้างช้างกี่ช้างนี่เรียกเป็นช้างสำคัญนั้น นามของช้างก็เรียกไม่เหมือนกัน ถ้าโขลงก็มารวมเป็นกลุ่ม ช้างทั้งโขลง ถ้าช้างผสมโขลงก็อยู่ในขวดผสมเหล้า นะ อันนี้โดยสังเขป นั้นเราเดินตามรอย วัดช้างล้อม รุวันเวลิ รุวันเวลิก็คือ สุวรรณมาลิก สุวรรณมาลิกเนี่ยคือจุดที่พระพุทธเจ้าทรงเหยียบพระรอยพระบาทไว้นะมีอยู่กี่รอยครับหนึ่ง สุวรรณปัปเตสุวรรณมาลิเกคิชกูเตนมทานทิยายะสี่แห่ง นะฉะนั้นเวลาตามรอยพระบาทเนี่ยเขาก็ตามรอยไปตามอย่างนี้ นั้นเทือกเขาสุวรรณมาลิกเนี่ยก็ปรากฏอยู่ที่ลังกา แล้วก็คิชกูตะ ที่รอยพระบาทสำคัญก็ลังกา นะ นั้นพระยาลิไทยก็เลยเอามาสร้างรอยพระบาทที่สุโขทัยก็ชื่อว่าเขาสุวรรณมาลิกเหมือนกัน แล้วก็ชื่อว่าเขา คิชกูฏเหมือนกัน โยนกปุระ โยนกปุระก็พระบาทสี่รอยที่เชียงใหม่ นะครับวันนั้นเก่าแก่ที่พี่ลุงชัยเขาไปสร้าง หนังสือและเป็นที่มาของการที่เรารู้จักกันจากพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยพระบาทสี่รอยพี่อำนาจก็โทรไปหา ก็ร่วมบุญกันเพราะพระพุทธบาทสี่รอยเพราะเราตามรอยพระพุทธเจ้าไงเราจึงได้เจอกันนะอ่ะพอสังเขปเราจะได้ทำวัดสวดมนต์ตอนเช้า ตั้งใจนะครับพระพุทธศาสตร์ภาษาลีลิกธาตุอยู่ด้านบนโน้นเมื่อก่อนขึ้นได้เมื่อก่อนผมมาเนี่ยเราขึ้นได้วนเวียนได้แต่ตอนนี้กรมศิลปากรเขากลัวการชำรุด ของโบราณสถานก็เราไม่ได้ขึ้นแล้วเราก็ใจขึ้นไป ส่งไปถวายเป็นพุทธบูชาต่อไปณกาลบัดนี้ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิลปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาโต อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส โย โสตถาคโตอะระหัง สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธา มนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สาสมณะพรหมณิงปะชังสเทวมนุสัง สัจจิกตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัต กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สาทังสัพยัญชนะ เกวรปริปุณณังปริสุทธังธัมมจริยังปกาเสสิ ตะมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควัน ศิรสานามามิ